วันนี้ชีวิตติดครัวมาแจกสูตรเมนูต้มข่าไก่ เมนูอาหารไทยยอดนิยมที่ทุกบ้านต้องเคยทานแน่นอน แต่สูตรเจ๊บอกได้เลยว่ารสกลมกล่อมลงตัวมากค่ะ ไก่เนื้อนุ่มต้มข่าหอมๆ ทานคู่ข้าวสวยคือดีมากจริงๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มาจดวัตถุดิบตามเจแล้วลงมือทำกันได้เลยค่ะ มาขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบกันเลย นำหอมแดงมาทุบให้แตกหมดทุกหัวเลยนะทุกคน ทุบจนหมดเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อด้วยตะไคร้ นำมาหั่นแฉลบเป็นชิ้นในเท่าๆกัน หั่นจนหมดต้นเลย เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำข่ามาหั่นแบ่งเป็นชิ้นเท่าๆกัน เจเลือกใช้เป็นข่าอ่อนนะ หั่นจนหมดแง่งเลย จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำเห็ดนางฟ้ามาหั่นในส่วนของโคนทิ้งไป จากนั้นก็หั่นให้เห็ดมีชิ้นที่พอดีคำนะ เจชอบมาก เพราะงั้นก็หั่นเยอะๆไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปนำสะโพกไก่มาหั่นแล้วเอาในส่วนของกระดูกไก่ออก ค่อยๆเลาะนะทุกคน ขั้นตอนนี้ระวังมีดกันด้วยนะ จากนั้นก็หั่นแบ่งเนื้อไก่เป็นชิ้นเท่าๆกัน หั่นให้มีชิ้นที่พอดีคำเพื่อง่ายต่อการทานค่ะ ต่อไปนำเลือดไก่ทั้งสองก้อน มาหั่นเป็นชิ้นทรงสี่เหลี่ยมเต่าเท่าๆกัน หั่นให้หมดชิ้นเลยนะทุกคน เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ มาขั้นตอนการต้มข่าไก่กันเลย ตั้งหม้อใส่ข่าที่หั่นไว้ลงไป คั่วให้ข่าเนี่ยส่งกลิ่นหอมดีค่ะ จากนั้นก็เทน้ำเปล่าลงไป ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะ ตามด้วยตะไคร้ที่เราได้หั่นเตรียมไว้ ต่อด้วยหอมแดง ต้มทิ้งไว้รอให้น้ำเดือดประมาณ 2-3 นาที จากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไป คนให้เนื้อไก่เนี่ยสุกทั่วกันดีเลยนะ เมื่อเนื้อไก่เริ่มสุกก็ใส่เลือดไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยเห็ดนางฟ้าใส่ลงไปเยอะๆเลย ของโปรดเจเอง จากนั้นก็ตามด้วยหัวกะทิค่ะ ใส่ลงไปเลยนะทุกคน ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะ คนจนต้มเริ่มเดือด ก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวสักหน่อย คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันอีกครั้ง กลิ่นนี้หอมมากค่ะ บีบมะนาวสักนิด โรยใบมะกรูดสักหน่อย ตามด้วยผักชีฝรั่งและผักชีไทย ใส่พริกแดงจินดาตามด้วยพริกแห้งที่เราได้ทอดเตรียมไว้ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เจ๊บอกได้เลยค่ะว่าเครื่องแน่นจัดเต็มมาก เมื่อต้มได้ที่ก็ยกออกจากเตาเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ตักใส่ถ้วย ถ้วยเจ๊ก็ขอเนื้อกับเครื่องเยอะๆเลยค่ะ ใครที่อยากกินก็อย่ารอช้าจัดตามเจ๊กันเลย ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ